ปังปอนกับก๊วนเพื่อนมหัศจรรย์ เซนทอร์ หาดหัวหิน พ่อพ่อปอนอยากขี่ม้า
ถ้าไม่กลัวตกก็ขี่ได้ เอาฮึบ
เอาฮึบ <laughs> หือ
ขึ้นมาได้ไง ลงไปนะ
พี่นั่นแหละลงไป ปอนขึ้นม้าตัวนี้ก่อนนะ
พี่คงจะลงไม่ได้หรอกเจ้าหนู
จ้าวายคนตัวเป็นม้า พี่เป็นคนหรือว่าเป็นม้ากันเนี่ย
ส่วนมากพี่จะถูกเรียกว่าคนครึ่งม้าน่ะ
โห แบบนี้แล้วพี่กินข้าวหรือว่ากินหญ้ากันครับ
ก็กินได้หมดนะ แต่เอาข้าวคลุกหญ้าเนี่ยอร่อยไปอีกแบบ
ท่าทางชีวิตพี่คงสับสนน่าดู แต่ว่าปอนมีวิธีช่วย รอแป๊บนะครับ
หืม
ปอนจะช่วยแยกร่างพี่ครึ่งม้าให้เอง พ่อครับ ดึงเลย
ว้าใครขอให้ช่วยไม่ทราบ หยุดละเฟย มันเจ็บ ว้า ว้ายเจ็บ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 